ร่วมกันประหยัดใช้ทรัพยากรกันนะคะ ช่วงนี้ติดตามชมรายการรักกระบี่ จากนั้นชม Happy Society ต่อด้วยมายุราครบสูตรเป็นรายการต่อไปค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักกระบี่รายการที่จะพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวไปด้วยกันและก็ยังคงอยู่กับแอมเช่นเคยค่ะจังหวัดกระบี่นะคะถือว่าเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายเลยนะคะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะของชาวเลที่นี่ค่ะวันนี้แอมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ชุมชนเกาะกลางจะพาไปดูนะคะการทำนาข้าวสังหยดแล้วก็การทำนาเรือหัวธงจำลองด้วยรวมไปถึงค่ะไปดูวิถีชีวิตของชาวเลที่นั่นค่ะและแน่นอนว่าจะไปแบบไม่ธรรมดาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้แอมมีรถส่วนตัวด้วยค่ะพร้อมไหมคะคุณผู้ชมคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามแอมไปเลยดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรามาอยู่กันที่นะคะนาข้าวเลยค่ะนะคะสดๆกันตรงนี้เลยนะคะนาข้าวสังหยดนั่นเองนะคะเดี๋ยวพี่ออนค่ะจะพาแอมนะคะเดินชมนะคะนาข้าวสังหยดสวยๆนะตอนนี้เขียวขจีมากเลยใช่ไหมคะพี่ออน
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะอุ้ยฝั่งนู้นฝั่งนี้นี่คือนาข้าวอะไรคะฝั่งนี้
นาข้าวข้าวสังหยดค่ะ
ข้าวสังหยดและด้านนี้คะ
ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
สวยมากความแตกต่างมันเป็นยังไงคะเวลา ปลูกความยากง่ายแตกต่างกันยังไง
ปลูกไรซ์เบอร์รี่สองเดือนครึ่งก็ออกรวงแล้วค่ะ พอสังหยดก็ร้อยยี่สิบวันสี่เดือนค่ะ
อ๋อ ร้อยยี่สิบวัน
ค่ะ
ก็อันนี้สองเดือน
สองเดือน
อันนี้สี่เดือน
ค่ะ
ทำไมมันถึงต่างกันยาวนานกันขนาดนั้นสองเดือน
อันนี้มัน ข้าวเบากว่าค่ะ ข้าวเบากว่า
อืมเบากว่านะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าค่ะไกลๆไปถึงนู่นเลยนะคุณผู้ชมค่ะไปค่ะพี่ออนอันนี้ไปถึงนู่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองฝั่งด้านนี้เลย
ค่ะ
นี่ประมาณกี่ไร่ได้คะพี่ตรงนี้
ตรงนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าไร่สวัสดีค่ะดิฉันชื่อจงจิตไร่ใหญ่เป็นประธานกลุ่มชาวนาค่ะ
กิ่ง
แล้วก็ทำเรื่องของกลุ่มโฮมสเตย์ด้วยค่ะ กิจกรรมในกลุ่มโฮมสเตย์ก็มีกิจกรรมข้าวสีข้าวให้เขาดู แล้วก็มีทำโรตีให้เขาดูด้วยค่ะ แล้วแต่แล้วก็ถ้าลูกค้าจะไปเที่ยวก็แนะนำสถานที่เที่ยวให้ค่ะ ตอนแรกสังหยดสายพันธุ์จากพัทลุงค่ะ แล้วก็เอามาปลูกที่ที่ที่เกาะกลางที่นี่ เกาะกลางที่นี่มันเป็นน้ำสองน้ำมันเป็นน้ำเค็มกับน้ำจืด น้ำฝนนะคะ แล้วก็รสชาติมันจะเข้มกว่าของพัทลุงค่ะ เพราะดินที่นี่มันมันจะเค็มมันจะเค็มค่ะ เพราะว่ารสชาติรสชาติน้ำผสมกันสองน้ำมันจะออกรสชาติเข้มค่ะเข้มเออหวานมันอร่อยค่ะตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วก็ไปเก็บเดือนธันวาค่ะ สิงหาอืมปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อค่ะ ที่ตำบลคลองประสงค์นะคะ ยังการทำนายังยังคงใช้แบบโบราณค่ะ ยังคงเอ่อช่วยเหลือกันค่ะ ยังมีการลงแขกแล้วก็ทำแบบโบราณ คือทำนาดำอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้มีนาหวานนะคะอืมช่วยกันแบบว่าลงแขกวันนี้อีกคนหนึ่งก็ไปอีกวันหนึ่งก็ไปอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งค่ะก็หมุนเวียนกันกันทำแล้วก็พอฤดูเก็บข้าวก็เหมือนกันค่ะ กับฤดูดำอืมช่วยกันเหมือนกันค่ะข้าวที่นี่รสชาติมันจะอร่อย เพราะว่าเป็นน้ำสองน้ำนะคะ น้ำทะเลกับน้ำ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 ฝนมันมันผสมกันค่ะ เพราะแล้วก็ความแตกต่างอยู่ที่ดินนะคะ ดินที่นี่มันมีรสชาติอืมเค็มค่ะ พอปลูกข้าวสังหยดมันจะออกหวานหวานเค็มๆค่ะ
นี่ทำอะไรอยู่คะพี่
สีข้าวค่ะ สีข้าวสังหยด
สีข้าว อ๋อ อันนี้ขั้นตอนแรกของเขาคือต้องสีข้าวก่อนใช่ไหมคะ
ตอนแรกค่ะใช่ค่ะ
นี่นะคะ สีกับมือเองเลย
สีกับมือ
ยากไหมพี่ <laughs> วิธีการสี
ไม่ยากค่ะ ออกกำลังกายด้วย
เรา อ๋อ เราสีเพื่อให้มันอะไรอะคะ
ให้มันแกบมันออกค่ะ
ให้แกบออก อืม มันได้ออกกำลังกาย
เอ่อ ตำบลทองประสงค์นะคะ ยังอนุรักษ์การทำการสีข้าวแบบโบราณค่ะ เอ่อ สีด้วยมือนะคะ สีด้วยมือแล้วก็ตำด้วย ตำด้วย ตำด้วยครกแบบโบราณค่ะ อืม เพราะคุณภาพจากการสีข้าวอย่างนี้ เอ่อ มันจะ มันจะไม่รำอะไร มันจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ไปกับ ไม่ไปกับ ไม่ไปกับแกบอะค่ะ มันจะได้ ได้หมดเลยค่ะ วิตามินได้หมดเลยค่ะ อืม มันจะมีวิตามินบำรุงสมอง บำรุง บำรุงร่างกาย แก้เบาหวานด้วยนะคะ ข้าวสังหยดที่นี่ค่ะ
อ๋อ โห นี่กว่าจะจะหมดนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่ง สำหรับพี่ครึ่งชั่วโมงนะคะสำหรับแอมคงสองวันนะคะ เยอะมาก อืม หลังจากเราสีแล้วเราเราไปทำอะไรต่อคะ
เอาไปสับเก็บออก
อ๋อ ไปเอาเก็บออก
ค่ะเอาเก็บออก
อ๋อ จะเก็บจากตรงที่สีตรงนี้ใช่ไหมคะ
สีแล้วค่ะแล้วก็มาสับเก็บออก
อ๋อ น่าสีให้พี่เขา เอาเก็บออกให้เหลือแต่แต่เม็ดข้าวสวยๆแบบนี้นะคะ
เหลือแต่เม็ดข้าว
ข้าวเขาจะเป็นสีส้มๆนะคะ สังหยด อืม กว่าจะได้กินสักเม็ด <laughs> ยุ่งยากมาก
ค่ะ คนสมัยโบราณเขาทำอย่างนี้
อ่า อืม นี่ ฝีมือการแบบฝัดข้าว พอเราฝัดเสร็จอันนี้คือทานได้แล้วหรือยังคะ ถ้าเกิดเอาแกบออกแล้วต้องทำไงอีกคะ
ยังไม่ได้ค่ะ ต้องไปตำอีกค่ะ ต้องตำ
ต้องตำอีกเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้หรือเปล่าคะที่ที่เอาไว้ตำ
ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้ นี่พอฝัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาตำค่ะ มาตำกันนะคะ ตำเพื่อให้ให้
ให้แกะ มันออกแล้วข้าวมันนิ่มค่ะ
อ๋อให้เก็บออกแล้วข้าวนิ่ม
ให้ข้าวมันนิ่ม
ด้านไหนตำให้
ค่ะด้านนี้
ด้านนี้นะ โอ้โห อันนี้หนักมาก กว่าพี่เขาจะแบบตำเสร็จนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่ามันนิ่มแล้วหรือว่ามันยังไงอะพี่
มันจะดูที่เมล็ดข้าวค่ะ
เมล็ดข้าวจะเปลี่ยนเป็นเป็น
ค่ะจะเป็นมันออกเป็นสีขาวๆ
อ๋อ จากส้มๆจะเป็นสีขาว
ขายก็การตลาดก็ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อที่นี่อะค่ะ แล้วก็จำหน่ายในอำเภอเมืองกระบี่ ก็เพราะว่าข้าวที่นี่ไม่ถึงปีก็หมดแล้วค่ะ ยังไม่ได้ส่งไปตลาดไกลๆค่ะ
ที่นี่นี่มีประมาณกี่ไร่ได้คะพี่คะ
สองร้อยกว่าไร่ค่ะ
สองร้อยกว่าไร่นะคะ แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวนี่ใช้คนจำนวนเท่าไหร่ได้คะ
ก็ใช้คนวันหนึ่งยี่สิบกว่าคนค่ะยี่สิบห้าคน
อืมส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านเหรอคะ
ชาวบ้านค่ะอยู่ในกลุ่มชาวนา
อ๋อเราตั้งเป็นกลุ่มกันที่นี่เลยนะคะชาวบ้านด้วยกันก็มาดำนากันให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เกี่ยว
ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะนะคะเราก็ได้เดินชมหน้านาข้าวสังหยดนะคะแล้วก็ยังมีนาข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปดูวิธีการทำนะคะเรือ
ไรเบอรี่ เรือหัวโทงจำลองค่ะ
หัวโทงจำลองอ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้แอมจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูวิธีการทำนะคะเรือหัวโทงจำลองค่ะซึ่งวันนี้นะแอมก็ได้นัดบังโรดไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับบังโรดข้างในกันเลยดีกว่าไปค่ะ สวัสดีค่ะบังโรดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับครับ
โอ้โหนี่ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่ากำลังนั่งนะคะทำเรือหัวโทงอยู่นะคะ
เรือหัวโทงอ่าใช่ครับ
บังโรดคะเห็นเรือหัวโทงสวยๆแบบนี้ค่ะประวัติความเป็นมาแต่เดิมเลยนี่ค่ะเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
คืออย่างนี้นะครับตำบลกรมประสงค์นี้จะมีสามหมู่บ้านชีวิตของชุมชนต้องใช้เรือเป็นเป็นพาหนะนะครับ
ค่ะ อืม อ่าใช่เพราะว่าเกาะกลางนี่เขาจะต้องมีการข้ามน้ำมาตลอดเลยอ๋อค่ะ
ครับเป็นเกาะน้ำล้อมรอบนะครับ แต่ตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับผมก็
ค่ะ
ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุณคุณพ่อ ผมถามว่าคุณพ่อได้ได้วิชามามาจากไหนท่านคุณพ่อบอกว่ามี
อ่า
นายช่างคนหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านน้ำร้อนก็คืออำเภอคลองท่อม
ค่ะ อ
แล้วก็ไปเรียืนรู้มาจากคือคนคนคนนั้นแล้วก็ได้สืบทอด
ม อ๋อ
วิชาความรู้นี้ ให้คนรุ่นใหม่ๆหรือว่าคนในชุมชน
อืม
ได้สอนและก็ได้ต่อเรือนี้ขึ้นมาเพื่อ เอามาทำเป็นเรือข้ามฟากบ้างเป็นเรือประมงชายฝั่งบ้างเป็นแต่ว่าตอนนี้เป็นเรือนำเที่ยวเที่ยวเกาะแหล่งต่างๆเลยนะครับเพราะว่ากระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเกาะสวยมากมาย
อืม อืม อ่าค่ะใช่ ใช่ค่ะเห็นแบบ มีนักท่องเที่ยวแบบว่าใช้บริการนะคะเรือหัวโทงเยอะมากตอนนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราเราได้นำจากของจริงเนี่ยมามาทำเป็นโมเดลแบบเนี้ยได้ยังไงอะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับครับผมครับ ก็มีคนแนะนำ
อ่า
ฮะ ท่านเป็นนายกเทศมนตรีจังหวัดกระบี่นะครับปัจจุบันคือคุณกีรติศักดิ์ภูเก้าล้วน
อื ม ค่ะ
เอ่อเอ่อแนะนำแนะแนะแนะนำว่า น่าจะทำเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับประจำจังหวัดกระบี่เลยเพราะว่าคือเอกลักษณ์ของจังหวัดกระบี่จะไปหาตัวอื่นนี้จะหาไม่ได้เลยจะไม่มี
อืม ค่ะ อืม
ท่านได้เล็งเห็นว่าช่างต่อเรือในช่างต่อเรือในจังหวัดกระบี่นี้เยอะ
อืม อืม
นอกจากคุณพ่อแล้วก็ อำเภอเหนือคลองนี้เขาต่อเรือเป็นเหมือนทุกบ้านเลยนะนะครับ
อ๋อก็มีคนที่ทำเป็นเหมือนกันอืม
อ่าเหมือนเหมือนกันตำบลใกล้ใกล้เคียงนะครับคือืคือพูดง่ายๆว่า
อ ม
อยู่ริมฝั่งอันดามันนี้นายช่างต่อเรือเป็นเหมือนทุกบ้าน
อืม
เอกลักษณ์คือของกระบี่นี่คำว่าหัวธงนี้ก็คือเป็นหัวสัญลักษณ์ที่หัวแหลมขึ้นขึ้นมานะครับน้ำจะไม่ทะลักเข้าเรือนะครับ
อ๋ออ๋อแบบนี้ ค่ะ
แล้วก็นายช่างนี้ ได้ต่อเพื่อจำหน่ายจังหวัดใกล้เคียงก็เข้ามาซื้อจังหวัดกระบี่ด้วย
อืม อืม
นะครับภูเก็ตพังงาภูเก็ตระนองฝั่งตะวันออกก็คือตรังถึงสตูลก็ยังมาซื้อเรือกระบี่ไปใช้นะครับเมื่อท่านนายก
อ๋อ
แนะนำให้ทำเป็นของฝากแล้วก็ท่านผลักดันให้เข้าไปสู่วงการโอท็อปของกระบี่
โอ้นี่เราเข้าโอท็อปด้วย
ก็กลายเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดกระบี่เป็นสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดกระบี่ไปเลยครับผม
อืมตอนนี้ได้กี่ดาวแล้วคะสำหรับโอท็อป
สี่ดาวครับ
สี่ดาวสี่ดาวก็ถือว่านะสุดยอดมากแล้วนะคะแล้วได้การตอบรับจากนักท่องเที่ยวดีมากไหมคะสำหรับโมเดลเรือหัวธงเนี่ยค่ะอืม
ครับผมครับ ดีครับดีดีครับผมก็เคยไปออกบูธ
จริงเหรอ
ของท่องเที่ยวนี้พาไปของพัฒนาชุมชนหน่วยงานต่างๆเขาจะเชิญไปออกบูธมีการสาธิตงานืต่างๆที่อินเทคเมืองทองบ้างที่สวนลุมบ้างอย่างนี้นะครับ
อ่า อ๋อ อ ม ค่ะ
เมื่อตำบลคลองประสงค์นี้ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้โกงกางหรือว่าเขาอนุรักษ์สงวนไว้คือเช่นไม้บูนไม้แสมไม้ป่าโกงกางนี่มีเยอะแยะและก็สวยงามด้วยมันจะเป็นตัวลายของมันเองแต่ว่า
ค่ะ อืม อื ม
ด้วยความสิ่งแวดล้อมเมื่อเราไปทำลายธรรมชาติตรงนี้มันมันผิดหลักการนะครับแล้วก็
ค่ะ
ผมเลือกเอาไม้ตีนเป็ดที่มันปลูกได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นไม้ชนิดที่ว่ามันมันมันผลิตได้ง่ายกว่านะครับ
อืม อืมนะคะ
คือไม้ตีนเป็ดหรือไม้ไม้ยอนั่นเองนะครับ
อ๋อมันจะทำได้ง่ายกว่าแล้วเหมือนการคำนวณเนี่ยค่ะขนาดต่างๆวิธีการต่างๆเนี่ยค่ะมันแตกต่างจากจากเรือใหญ่ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ วิธีการผลิตถ้าเรือจริงๆเขาเริ่มเริ่มต้นมาอย่างไงของจำลองก็เริ่มต้นมาจากของจริงหมดเลยทุกชิ้นทุกส่วนนี่จะมีชื่อหมดนะครับจะมีหนึ่งกระดูกงูเริ่มต้นชานชิ้นแรกก็คือตัวกระดูกงู
เหมือนกันเลยอ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าหรือว่ามาดเรือนะครับแล้วก็จะมีกระดานทีละแผ่นทีละแผ่นประมาณข้างละ
อ๋อกระดูกงู อืม
สามถึงสี่ แผ่น
อืมคำนวณเหมือนกันหมดเลย
สี่แผ่นนะครับเมื่อได้รูปทรงนะครับพอได้รูปทรงแล้วก็เติมหัวเติมท้ายไปให้เป็นรูปสนักเรือหัวโทงอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนี้จะมีดานปิดหัวกงมีราทูมีคิ้วเรือแต่ว่าส่วนที่ผมถืออยู่ชิ้นนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรือโบราณสมัยที่เขาใช้เจลยังไม่มีเครื่องเลยนะครับแล้วก็
โอ้
ชุมชนได้วิวัฒนาการมาเอาเครื่องหางยาว
อ่าใช่
มาวางที่แท่นข้างท้ายเรือตรงนี้ก็ลักษณะก็กลายเป็นเรือหัวโทงหางยาวนั่นเองถึงปัจจุบันนะครับ
อื มสมัยก่อนยังใช้ไม้พายอยู่
ไม้พายกับเจลครับ
อ๋อเจล
คนไปมาหาสู่กันระหว่างหมู่บ้าน
ก็ต้องเจลค่ะ
ไหนหมู่บ้านก็ต้องใช้เจลออกกำลังกายด้วยอย่างนี้ครับเจลไปอ่าใช่เจล
อื มและก้าวแขน <laughs> แต่แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เข้ามา
เครื่องหางยาว
เป็นเครื่อง
ถ้าเป็นเรือจริงๆเก้าเมตร
ค่ะ อ่า
แล้วก็ ย่อมา
ย่อลงมาอีกอ่า
ย่อมาสัดส่วน ไม่ว่าความ ยาวกว้างสูงเราสเกลมาจากของจริงนะครับ
ค่ะ อื มนะคะ
ก็ความเชี่ยวชาญจากการสเกลหรือว่าการต่อเรือนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อที่ได้สอนมาอย่างนี้แล้วก็ผมก็สานต่อจากคุณพ่อนะครับแล้วก็
ค่ะ สุดยอดเลย อ๋อตอนนี้เรามีการสานต่อให้คุณรุ่นหลังบ้างแล้วอ๋อ
มีครับมี เยาวชนหรือว่าคนที่สนใจรุ่นหลังคือสมาชิกห้าคนนั้นนั่นเองเมื่อได้
อ่า ค่ะ
วิชาหรือว่า พูดง่ายว่าคนที่ทำเป็นแล้วนะครับ
ค่ะ
คนที่ทำชำนาญแล้ว ผมอนุญาตให้ไปทำที่บ้านเพื่อขยายต่อ
อ๋อค่ะ
แล้วก็สอนให้กับลูกเมียลูก
อืม
เมียแล้วก็ได้ร่วมกันทำกันเมื่อได้ผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ในกลุ่มนี้จะรับซื้อของสมาชิกหมดเลยครับ
เหมือน ค่ะ อืมก็เหมือนได้เป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านด้วยนะคะตรงนี้นั่นเองค่ะแล้วเห็นว่านะคะจะมีการสอนสาธิตวิธีการทำให้ดูด้วยใช่ไหมคะอ่า
ถูกต้องเลยครับผมครับครับครับ อ๋อได้ได้วิธีการทำเริ่มต้นจากตั้งแต่หานชิ้นแรกจนจบนี้นะครับแต่ว่าผมต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าชิ้นหนึ่ง
อ๋อ โอเค จริงเหรอคะ
ยาวสิบสองเมตร
ใช้เวลาเอออ๋อต้องใช้เวลาทำประมาณเท่าไหร่คะลืมถามสองวันเลยเหรอคะ
สองวันครับ ครับผม
ชิ้นเดียวเนี่ยนะคะ
ชิ้นเดียวครับ
โอ้โหแล้วงี้จะได้หลายชิ้นแบบนี้เราต้องใช้เวลาก็คำนวณไปเลยชิ้นละสองวันสองวันอย่างนี้เลยเหรอคะ
เออใช่ครับชิ้นชิ้นเดียวเออคือคืองานนะครับนะนะครับผมคือชิ้นต่อชิ้นงานต่องานคนต่อคน
โอ้โห ค่ะ
อันนี้ผมเปรียบเทียบนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันนี้ผมสอนให้กับสมาชิกนะครับ วันนี้ทำกระดานกระดานกระดานคือเอามาต่อทีหลังคือได้ชิ้นส่วนแล้วก็เอามากรอบ
เอามาแปะเอามาประกอบอื
เอามากรอบ อันนั้นจะเร็วกว่าด้วยนะครับ
ม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้บางโรจน์บอกว่าทำมาให้ดูส่วนหนึ่งแล้วเพราะว่าต้องใช้เวลานานนะคะถ้าทำทั้งหมดเนี่ยสองวันเลยนะอันนี้เรามาสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ สองวันเต็มๆเลยครับผมได้ครับ นะครับ
อันนี้เราทำแปะเป็นอันนี้คืออะไรคะ
ดานปิดหัวกง
ดาปิดหัวกง
กระดานปิดหัวกงอ่านะครับ
ดาปิดหัวกงอ่านะคะ
แล้วก็ทุกชิ้นทุกส่วนต้องกาวอย่างเดียวจะไม่มีตาปูนะครับ
อืมใช้กาวแล้วกาวนี้นี่แข็งแรงมากไหมคะ
ใช้กาวร้อนครับ เอ่อแข็งแรงครับ
อยู่ได้นานไหมคะอืม
เมื่อแห้งสนิทแล้วเอ่อเขาเอาอะไรอ่ะมีดหรือว่าเอาฝานมาเฉียงเอ่อมามาสับอย่างนี้จะไม่ไม่มีทางหลุดเลยนะครับ
ก็ไม่ออกเหมือนกันโอ้นะคะโหกาวเหนียวมากนะคะ
นอกจากที่ว่าแยกเป็นชิ้นส่วนอ่าเรียกว่าพังไปเลยอย่างนี้เสียหายไปเลยอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าหลุดเป็นชิ้นส่วนจะไม่หลุดครับ
อื ม โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะซื้อเป็นของฟงของฝากนี่คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะทนมาก
เออขออนุญาต
ทนมากนะคะอืม
จะมีขายทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ให้เป็นกาวร้อนครับ
อืมกาวร้อนอืมกาวร้อนนะคะ นี่เราก็ทำการติด
เออนี่ติดไว้เห็นไหมติดแล้วนะครับ
เรียบร้อยหนึ่งข้าง ถ้าเราทำเป็นชิ้นๆแบบนี้เรามาประกอบอย่างเดียวก็เร็วขึ้นใช่ไหมคะบางเออดูดูเร็วกว่าเออ
เร็วกว่าสนุกกว่าการทำงานครับ
เหมือนเราได้แบบเล่นประกอบไปในตัว
ใช่ เพราะว่าถ้าชิ้นไหนชิ้นนั้นลำไหนลำนั้นต้อง เล่นไปเล่นมาไปหาเครื่องมือข้างหลังนะครับ
อืมอันนี้ทำไม่เสร็จเป็นชิ้นทีเดียวแล้วมานั่งแปะอย่างนี้นะ
อ่าทีเดียวแล้วก็มานั่งประกอบครับเหมือนจิ๊กซอว์
อ่า
ก็มันสะดวกแล้วก็มันมีความสุขมันมีความสุขกับงานด้วยนะครับ
รวดเร็ว อืม อื มคนที่อยากจะทำจริงนี่ก็ต้องใจรักเลยเนาะ
ใจรักแล้วก็มันมี
ความใจเย็นความละเอียดทุกอย่างเลย
ใจเย็นแล้วก็จะมีเอ่ออะไรสมาธิด้วยนะครับ
อืมใช้สมาธิ
สมาธิสำคัญมากเลยครับต้อง
อืม
ต้องนิ่งๆแล้วก็ สงบสงบ
อืมใจร้อนนี่ทำไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยครับ
แบบอยากให้เสร็จเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวแอมลองทำไปร่วมกับบังเลยดีกว่า
อ่าลองลอง เอ่อลำเล็กประมาณเจ็ดนิ้วชิ้นนี้ผมทำไว้
น่ารักมาก
เอ่อประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวเรือแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องแอมต่อท้ายเติมหัว
อ๋อ ค่ะ ประกอบเหมือนจิ๊กซอว์
เอ่อต่อท้ายเติมหัวแล้วก็ที่วางเรือนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ
อืมอันนี้เห็นเห็นว่าบางรถเอาไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ที่อยากจะลองทำด้วยอ๋อ
ลองทำจะมีส่วนร่วมมาทำกิจกรรมของเรือหัวโทงนะครับก็เดี๋ยวผมผมผมจะสอนให้คือไอชิ้นชิ้นนี้ท้ายท้ายเรือเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมก็เหมือนได้ลองประกอบ ท้ายเรือ อ่าได้กันท้ายเรืออันนี้เนาะ
เอ่อท้ายท้ายเรือก็ แปะเข้าไปอย่างนี้นะครับ
อันนี้
นี่นี่ มองกาวที่มันเป็นหลอด มันจะเล่นไป
มันจะไหลเข้าไปอ๋อ
แล้วก็อย่าให้โดนมือนะครับ
ถ้าโดนมือนี่จะติดไปกับไม้ไหมคะ
ติดครับ
<laughs> มันก็จะเอาออกไหมคะเนี่ย
นิดเดียวนะครับนิดเดียวบีบบีบเข้าไปนะครับบีบเข้าไปอย่าอย่าอย่าเยอะนะเพราะ
นี่
เยอะนี่กลัวไปโดนมือของน้องแอม
อืมน่าจะได้แล้ว
อ่าแล้วก็เป่าเป่าเป่าด้วยปากก็ได้สามวินาทีปล่อยได้เลย โอเคอย่างนั้นได้ โอเค
อ่า
อ่าโอเคเห็นไหมครับแล้วก็เติมหัวเอออันนี้ผมก็ส่วนผมก็ได้ท้ายชิ้นนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เติมหัวนะครับ
นี่ก็ได้แล้ว หัวก็จะเป็น
หัวอันนี้คือเป็นหัวโทงอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคำว่าหัวโทงคืออย่าให้น้ำทะลักเข้าเรือเพราะว่าทะเลอันดามันนี้ เวลามีคลื่นลม
ขึ้นจะแรงหน่อยใช่ไหม
สูง ประมาณสูงสูงสูงสองถึงสามเมตรเลยนะครับ
สูง อืม โหน้ำ
ความใหญ่ของคลื่นนะครับ
มันก็จะเข้าเรือได้ง่าย
และก็เรือนี้สามารถแหวกคลื่นได้ได้ดีน้ำจะไม่ทะลักเข้าเรือเพราะว่านายช่างของ
อื ม
กระบี่นี้ออกแบบมาเพื่อสู้คลื่นทะเลอันดามัน
ให้แบบโตขึ้นอย่างนี้ได้แบบโอ้โหสุดยอด
อ่าถูกต้องเลยครับ
มันต้องใจเย็นจริงๆอีกฝั่งด้วยไหมคะหรือว่าฝั่งเดียวก็ได้นะน่าจะอยู่
ฝั่งเดียวก็ได้นะครับ
นี่
เออใช่น่ารักครับผม
เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าทำมาให้เราประกอบนี่ก็ก็จะง่ายแต่ว่าก็ก็ยังคงต้องใช้ความใจเย็นอยู่ดีนะคะเพราะเราจะหยดกงหยดกาวอันนี้ก็สัญลักษณ์เลยก็คือกระบี่อ่านะคะนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยโมเดลของเรานะคะ
แล้วก็ ถูกต้องเลยครับผมครับ กระบี่ แล้วก็ส่วนนอกจากที่กลุ่มเรือหัวโทงหรือว่าเป็นศูนย์โอท็อปบ้านเกาะกลางแล้วนะครับ ก็มีที่จำหน่ายนะครับ เช่นเอ่อเป็นศูนย์สินค้าโอท็อปลานปูดำที่หนึ่งนะครับและก็ของร้านสีกระบี่นะครับ
ค่ะ อืม
ที่เป็นขายของฝากของจังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
และก็สนามบิน
อืม นะคะ หลายที่เลยนะแล้ว
ตัวแทนจำหน่ายครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราก็มีหลากหลายจังหวัดที่มารับด้วยใช่ไหมคะ แต่จังหวัดนักจังหวัดที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกต้องครับผมครับใช่ใช่ อืมถูกต้องครับใช่ครับ
เรือหัวโทงนี่มี มีทุกจังหวัดไหมคะที่เป็นทะเลเป็นท่องเที่ยวทุกจังหวัดเลยอื
หกจังหวัดภาคใต้ตอนบน
ม
ผมนับตั้งแต่ระนองจนไปถึงสตูลครับแต่ว่าแหล่ง้ที่ต่อเรือที่การผลิตนี่คือจังหวัดกระบี่เป็นตัว
ค่ะ โอ อืม
ผลิตนะครับ แม้กระทั่งเรือจริงเรือที่คุณนั่งมาเมื่อกี้เป็นเรือเล่นข้ามฟากหรือเป็นเรือนำเที่ยวเที่ยวเกาะเป็นเรือประมงชายฝั่ง
อ๋อ อืม ค่ะ
รวมถึงเรือจำลองหัวโทงด้วย
โอ้โห นะคะ
ผลิตอยู่ที่กระบี่ครับแหล่งกำเนิดครับผม
ค่ะ โห วันนี้นะคะ แอมก็ได้ความรู้นะคะ ของการทำเรือจำลองนะคะ หรือว่าเรือหัวโทงจำลองนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณบางโลดมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้นะคะ แล้วก็ยังมาสาธิตวิธีการทำให้ด้วยนั่นเอง ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
ความต้องการที่คุณไม่เคยรู้ว่าต้องการ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คุณเคยรู้เหรอว่าคุณต้องการโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปได้เล่นเน็ตได้ <laughs> ไม่ คุณไม่เคยรู้หรอกว่าคุณต้องการอะไร กับเรื่องที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น เหมือนกับที่คุณไม่เคยรู้ว่าต้องการอะไรจากธนาคารในวันพรุ่งนี้ คุณไม่ผิด ไม่ผิดที่ยังติดกับการธนาคารแบบเดิมๆ เราผิด ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา ที เอ็ม บี ที่ต้องเปลี่ยนและให้